ตำนานหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย วัดมงคลโคธาวาส แสงเทียนในเงาป่าเสียงเสือในบทสวด ในดินแดนลุ่มเจ้าพระยาที่ป่าจากทอดเงายาวเคียงสายน้ำสงบเงียบมีชุมชนเล็กแห่งหนึ่งชื่อบางเหี้ย ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ฟ้าแดดรำไรและเสียงธูปควันจางนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานที่ยังคงดังก้องแม้กาลเวลาผ่านพ้นไปกว่า100 ปี ผู้เฒ่าเล่าขานว่าครั้งหนึ่งณหมู่บ้านริมคลองนางหงมีชายผู้หนึ่งถือกำเนิดขึ้นพร้อมชะตาแปลกกว่าผู้อื่น ผู้ซึ่งภายหน้าจะกลายเป็นพระผู้สามารถเรียกวิญญาณเสือกลับขึ้นจากน้ำได้ ผู้ที่แม้แต่พระมหากษัตริย์ยังต้องเอ่ยปากชมว่า พอแล้วหลวงตา เขาคือหลวงพ่อปาน แห่งวัดบางเหี้ยพระผู้เคร่งครัดในวัดวิริยะในธรรมและทรงอาคมแก่กล้าจนผู้คนเรียกขานว่า ครูบาแห่งเสือวิญญาณ เพราะท่านคือผู้ปลุกเสกเขี้ยวเสือให้เป็นของวิเศษที่มิได้เป็นเพียงวัตถุแต่มอบพลังจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่แก่ผู้ครอบครอง แต่ตำนานของหลวงพ่อปานไม่ได้เริ่มต้นจากวัดหรือธรรมะหากเริ่มจากความรักที่พาเขาพลัดตกบันไดและนำพาเข้าสู่เส้นทางแห่งโพธิญาณ ชาติภูมิของผู้ไม่ธรรมดา จากลูกชาวบ้านริมน้ำสู่พระผู้ปลุกจิตเสือและเปลี่ยนศรัทธาให้เป็นพลัง ณ คลองนางหงส์ตำบลบางเหี้ยอันเป็นชุมชนเงียบสงบกลางทุ่งป่าจากและลำคลองในเมืองสมุทรปราการเมื่อปีพุทธศักราช 2368 มีเด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวธรรมดาทว่ามีลางบอกเหตุเหนือธรรมชาติ คืนที่เด็กคนนั้นเกิดพระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นเหนือแม่น้ำแสงจันทร์ตกต้องปลายยอดจากไหวเอ็นดั่งค้อมศีรษะต้อนรับผู้มีบุญแม่น้ำบางเหี้ยสงบนิ่งลมเงียบงันราวฟ้าทั้งผืนเฝ้าดูจังหวะลมหายใจของทารกแรกเกิด เด็กคนนั้นคือปานบุตรของพ่อปลื้มชายเชื้อสายจีนกับแม่ตาลูกสาวชาวบ้านคนไทยแห่งบ้านโคกเศรษฐี บ้านของท่านเป็นเพียงเพิงไม้เรียบง่ายริมคลองมีอาชีพทำป่าจากตัดฟืนหาบน้ำชีวิตไม่หรูหราแต่เปี่ยมด้วยคุณธรรมขยันอดทนและรักครอบครัวท่านมีพี่น้องรวม5 คนท่านเป็นบุตรคนที่3มีพี่ชายชื่อเทพและทัดน้องชายชื่อจันและน้องสาวชื่อนางแจ่ม จากป่าจากสู่ปลายบันไดวัด เส้นทางของเด็กชายปานคือการฝ่าทางลำบากตั้งแต่ต้นแต่สิ่งหนึ่งที่ครอบครัวของท่านมองเห็นคือความสงบในแววตาและความอดทนที่เกินวัยพ่อแม่จึงตัดสินใจส่งท่านไปศึกษากับเจ้าคุณศรีศักดิ์มุนีที่วัดอรุณราชวรามหรือวัดแจ้งแห่งกรุงธนบุรี และนั่นคือช่วงเวลาที่เพาะบ่มเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมะในใจของเด็กชายปาน ตาลายสัญญาณแห่งบุญเก่า ในหมู่ชาวบ้านเล่ากันว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่เพียงเด็กธรรมดาแต่คือผู้กลับชาติมาเกิดจากบุญญาบารมีในอดีตชาติหลวงปู่เฒ่าผู้เคยอยู่ในถ้ำกลางป่าผู้เคยปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานถึงขั้นอภิญญา การกลับมาในร่างของเด็กชายปานคือการกลับมาเพื่อทำให้ศรัทธาของชาวบ้านมีรูปธรรม เพื่อเป็นประที่ประชาชนเข้าถึงได้ประที่ไม่อยู่แต่ในคัมภีร์แต่เดินข้างประชาชนช่วยสร้างถนนปลุกขวัญและรักษาชีวิต อุทยานแห่งชาติจากบ้านฟืน สู่เสือมีจิต แม้ท่านจะเกิดในบ้านของคนตัดฟืนแต่ในจิตใจกลับฝังรากของธรรมะและแววตาที่มองลึกยิ่งกว่าสายน้ำบางเหี้ยยามน้ำหลากผู้คนที่พบเห็นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปานเป็นเด็กนิ่งไม่สนชอบมองฟ้า ชอบฟังเสียงลม ราวกับมีบทสนทนาอยู่กับสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น และในที่สุด เด็กชายผู้เงียบขรึมจากหมู่บ้านเล็ก ก็กลายเป็นพระผู้ยิ่งใหญ่ผู้เป่าลมหายใจให้เขี้ยวเสือกลายเป็นของวิเศษ ผู้เสกความเชื่อให้มีเสียงคำราม ทั้งหมดนั้นเริ่มต้นจากชาติภูมิของผู้ไม่ธรรมดา ผู้เรืองธรรมและเรืองเวท พระผู้รู้แจ้งในญาณปรุงจิตด้วยศีลและห่อหุ้มศรัทธาด้วยเวทมนต์ เมื่อเด็กชายปานเติบโตเข้าสู่วัยหนุ่มเส้นทางชีวิตของเขาไม่เหมือนชายทั่วไปในหมู่บ้านเมื่อสายธรรมโบกมือเรียกเขาจึงยอมวางเสียซึ่งชีวิตทางโลกและก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเต็มตัวณวัดอรุณราชวรามโดยมีเจ้าคุณศรีศักดิ์มุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากอุปสมบทท่านไม่เพียงเคร่งครัดในพระธรรมวินัยแต่ยังสนใจศาสตร์ลับของจิตอย่างลึกซึ้ง วิปัสสนาธุระสายธรรมอันล้ำลึก หลวงพ่อปานมุ่งมั่นศึกษาวิปัสสนา กรรมฐานจนเข้าถึงฌานสมาบัติขั้นสูงสามารถควบคุมจิตให้ตั้งมั่นดุจภูผาทั้งในป่าในถ้ำหรือแม้แต่ในป่าช้าท่านสามารถเจริญสติอย่างไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเร้นลับ เล่ากันว่ายามท่านนั่งสมาธิในป่าใหญ่ เสือและช้างยังเดินอ้อมไม่กล้ารบกวน ความสงบเย็นของท่านเปรียบเสมือนเปลวไฟที่ไม่เผาแต่ส่องแสง ในสายตาชาวบ้านหลวงพ่อไม่เพียงเป็นนักบวชแต่คือภูเขาศรัทธา สายอาคม วิชาที่ไม่ใช้เพื่อทำร้ายแต่เพื่อคุ้มครอง ในห้วงเวลาเดียวกันท่านศึกษาวิชาไสยเวทและเวทมนต์จากหลวงพ่อแตงวัดอ่างศิลา ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในพระอาจารย์ผู้เรืองเวทในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ หลวงพ่อปานร่ำเรียนวิชาเสกเขี้ยวเสือ วิชาเรียกจิตสัตว์ วิชาการลงตะกรุดรดน้ำมนต์ และวิชาหมูล่อเสืออันลึกลับเหนือสามัญ วิชาเหล่านี้ไม่ใช่เพียงมนต์คาถาหากเป็นการปรุงจิตกับวัตถุ เข้าด้วยกันด้วยสมาธิระดับลึกประกอบด้วยจิตเมตตาไม่ใช่เพื่อเบียดเบียนแต่เพื่อปกป้องคุ้มครองและฟื้นฟู ธุดงควัตรทางเดินของนักบวชแห่งธรรมป่า เมื่อผ่านการศึกษาและบ่มเพาะภายในแล้วหลวงพ่อปานและพระเรือนผู้เป็นสหายได้ออกธุดงค์ไปในที่เปลี่ยวเงียบวิเวกบุกป่าลุยเขาฝึกสติในดงลึกไม่ใช่เพื่อปลีกวิเวกอย่างเดียวแต่เพื่อแผ่พลังแห่งธรรมไปยังชาวบ้านทุกหัวระแหง ธุดงค์ของท่านไม่ใช่แค่การเดิน แต่คือการสร้างเส้นทางใหม่ให้ธรรมะเข้าถึงผู้คน บางครั้งท่านนั่งสมาธิใต้ต้นโพร้าง บางคืนท่านพำนักในป่าช้า ท่ามกลางเสียงสัตว์ป่าและเสียงชะตากรรมของผู้คนที่หลับไหล หลอมรวมสองสายเป็นหนึ่งเดียว หลวงพ่อปานนี้ได้แยกธรรมออกจากเวท แต่ท่านใช้ทั้งสองประสานกันเพื่อประโยชน์แก่ชาวบ้าน ท่านสอนพระสวดมนต์อย่างเข้มงวด ฝึกศิษย์ให้ออกบิณฑบาตทุกเช้า แต่หากใครต้องคุ้มครองท่านก็ลงตะกรุดให้ หากใครเจ็บไข้ท่านก็รดน้ำมนต์ให้ หากใครค้าขายท่านก็มอบเขี้ยวเสือ หากใครกลัวภัยท่านก็เสกด้ายแดงผูกข้อมือ นี่คือพระผู้เป็นที่พึ่งทั้งทางโลกและทางธรรม สรุป หลวงพ่อปานไม่เพียงเป็นผู้เรืองธรรมด้วยวัตรปฏิบัติอันแน่วแน่ แต่ยังเป็นผู้เรืองเวทผู้ใช้พลังเหนือโลกเพื่อสร้างศรัทธา เปรียบดั่งพระจันทร์ที่มีแสงอ่อนโยนจากธรรมและด้านมืดลึกลับจากเวท รวมกันเป็นหนึ่งเดียวในใจของผู้คน เสือมีจิตเขี้ยวมีชีวิต เมื่อจิตวิญญาณของสัตว์ป่าถูกเชิญลงมาอยู่ในวัตถุอาถรรพ์และเปลี่ยนชะตาคนทั้งแผ่นดิน กลางลานวัดยามค่ำคืน พระภิกษุในจีวรเก่านั่งขัดสมาธิบนพื้นดินเรียบ รอบตัวมีสายลมอ่อนเสียงแมลงและเสียงสวดภาวนาเบา เบื้องหน้าท่าน มีพานทองวางอยู่และในพานนั้นคือเขี้ยวเสือแท้ เขี้ยวที่ยังไม่ถูกปลุกจิต พระรูปนั้นคือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย พระผู้มีญาณสูงจนสามารถเรียกจิตเสือ เข้ามาสถิตในวัตถุมงคล เปลี่ยนเขี้ยวเสือธรรมดา ให้กลายเป็นเสือมีชีวิตสำหรับคนที่ต้องการพึ่งพาพลังอำนาจ พลังจิตวิชากรรมฐานการปลุกเสกเหนือสามัญ วิชาเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานมิใช่แค่ไสยศาสตร์หากแต่เป็นการผสานระหว่าง ฌานสมาบัติระดับลึกที่มาจากวิปัสสนาธุระ กับมนตราแห่งวิญญาณสัตว์ตามสายอาคมโบราณ หลวงพ่อเรียนวิชานี้จากหลวงพ่อแตงวัดอ่างศิลา โดยมีเขี้ยวเสือจริงเป็นวัสดุ และหมูสดเป็นสิ่งเร้า ให้จิตเสือแสดงพลังผ่านวัตถุ ขั้นตอนปลุกเสกที่ไม่มีใครลืมได้ 1. จัดพิธีกลางลานวัดหรือกลางป่าลึกในยามค่ำ 2. ใช้หมูสดวางกลางพิธี เปรียบเสมือนเหยื่อเพื่อเรียกสัญชาตญาณเสือในจิต 3. นำเขี้ยวเสือแกะเป็นรูปเสือวางในพานพร้อมกำกับด้วยยันต์ 4. หลวงพ่อเข้าสมาธิระดับลึกจากนั้นเป่าคาถาเฉพาะเรียกจิตเสือให้สถิตลงมา 5. ปาฏิหาริย์เริ่มเกิดเขี้ยวในพานสั่นไหวแล้ว กระโจนใส่หมูเสมือนเสือมีชีวิต ผู้คนที่ร่วมในพิธีเล่าตรงกันว่า มันไม่ใช่การเล่นกล แต่มันคือสิ่งที่เรารู้สึกได้ว่ามีพลังอะไรบางอย่างในเสือนั้นจริง เหตุการณ์ประหลาด เสือกระโดดหนีน้ำ หนึ่งในเรื่องเล่าที่กลายเป็นตำนานระดับแผ่นดิน คือครั้งที่หลวงพ่อปานได้รับนิมนต์จากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวร.5 เพื่อเข้าเฝ้าที่ประตูน้ำบางเหี้ย ระหว่างทาง เด็กชายป้อสิทธิ์ผู้ติดตามถือพานใส่เขี้ยวเสือเดินตามหลวงพ่อ แต่เมื่อถึงหน้าพระพักตร์กลับพบว่า เขี้ยวเสือหายไปจากพาน เด็กชายป๊อตัวสั่นบอกว่า เสือกระโดดลงน้ำระหว่างทางแล้วครับ หลวงพ่อไม่ตกใจท่านเพียงขอดินเหนียว ปั้นเป็นรูปหมูเล็ก เสียบไม้แล้วแกว่งล่อในลำคลอง และแล้วเขี้ยวเสือก็กลับขึ้นมาจากน้ำ พระองค์ทอดพระเนตรกับตาและตรัสเพียงว่า พอแล้วหลวงตา พุทธคุณเขี้ยวเสือเหนือเครื่องรางทั่วไป คนโบราณเชื่อว่าเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปาน ไม่ใช่แค่ของขลังแต่คือวิญญาณเฝ้าคุ้มครอง มีพุทธคุณในด้าน แคล้วคลาดปลอดภัย คุ้มครองภัยจากศัตรูและภูตผี เสริมอำนาจจิตใจกล้าหาญ มั่นใจ เมตตามหานิยมในทางค้าขาย บางคนถึงกับพูดว่า เขี้ยวเสือของหลวงพ่อมีชีวิตในยามจำเป็น เพราะเวลาจะเกิดเหตุร้าย เสือในเขี้ยวจะเตือนหรือทำให้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยเพื่อเปลี่ยนเส้นทาง เงินติดปีกราคาที่ประเมินค่าด้วยศรัทธา ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตเขี้ยวเสือเหล่านี้มีราคาสูงถึง16 บาท ซึ่งถือว่าแพงมากในยุครัชกาลที่ 5 และยังมีคนแย่งกันบูชาจนต้องลงชื่อรอคิว กับศิษย์วัด ช่างแกะจะใช้แมวเป็นแบบเพื่อให้เสือมีชีวิตชีวา แต่ละชิ้นไม่ซ้ำกันบ้างอ้าปากบ้างหุบปาก แต่ทุกชิ้นต้องผ่านมือหลวงพ่อเท่านั้นจึงถือว่ามีจิต สรุป เสือของหลวงพ่อปานไม่คำราม แต่มันอยู่ในใจผู้ถือ มันคือพลังจิตที่ซ่อนอยู่ในเขี้ยวคือความกล้าหาญที่ซ่อนในใจ และคือเสือที่ออกมาปกป้องเราเสมอยามเราต้องการ จารึกไว้ในพระราชนิพนธ์ จากพระอารามสู่พระราชหฤทัยเมื่อพระปานกลายเป็นบันทึกในสายพระเนตรแห่งรัชกาลที่ 5 ในประวัติศาสตร์ไทยมีพระสงฆ์เพียงไม่กี่รูปที่ได้ปรากฏนามและคุณูปการอยู่ในพระราชนิพนธ์ของพระมหากษัตริย์ หนึ่งในนั้นคือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย พระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาปัญญาและอิทธิฤทธิ์อันเป็นที่เลื่องลือ บันทึกในเสด็จประภาสมณฑลปราจีน ในปีพุทธศักราช 2451 ถึง 2452 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสภาคตะวันออกพร้อมพระราชบริพารเพื่อทรงเยี่ยมเยียนราษฎรสังเกตการชีวิตของประชาชนและกิจการบ้านเมืองโดยตรง ในการเสด็จครั้งนั้นทรงโปรดให้จดบันทึกพระราชนิพนธ์ชื่อ เสด็จประภาสมณฑลปราจีน และในหน้าหนึ่งของพระราชนิพนธ์เล่มประวัติศาสตร์นี้ ปรากฏพระนามของพระปานอย่างสง่างาม ถ้อยคำแห่งพระราชาสรรเสริญพระสงฆ์ ในพระราชนิพนธ์ได้ทรงบรรยายว่า พระครูปานมหาด้วยพระครูปานรูปนี้นิยมกันในทางวิปัสสนาและธุดงควัตรมีพระสงฆ์วัดต่างไปธุดงค์ด้วย 200-300 รูป ประพฤติเป็นอาจินวัตรเช่นนี้มา 40 ปีแล้ว สังเกตดูอัธยาศัยเป็นคนแก่ใจดีมีกิริยาเรียบร้อยอายุ 70 แล้วยังไม่แก่มากรูปร่างล่ำสันใหญ่โตเป็นคนพูดน้อย คำเหล่านี้เปรียบดังตราประทับแห่งพระราชา เป็นคำประกาศจากพระโอษฐ์ของกษัตริย์ ผู้ทรงเป็นทั้งนักปกครองและนักรู้โลกีโลกุตระ นี่ไม่ใช่เพียงการเอ่ยนาม แต่คือการสรรเสริญในคุณธรรมและภาวะผู้นำของพระภิกษุผู้นี้ พระที่มิใช่แค่ผู้ปฏิบัติแต่คือผู้นำแห่งธรรม จากคำบันทึกของรัชกาลที่ 5 ทำให้เราเข้าใจว่า หลวงพ่อปานไม่ใช่เพียงผู้ปลีกวิเวก แต่คือผู้นำแห่งการธุดงค์นำพระจำนวนหลายร้อยรูปเดินธุดงค์เป็นระยะเวลานานหลายเดือน เริ่มจากบางเหี้ยไปบางปลาสร้อยเวียนกลับปราจีนบุรีนครนายกพระพุทธบาทสระบุรีแล้วเดินกลับบางเหี้ยอีกครั้งโดยไม่ใช้รถไฟเว้นแต่พระที่อาพาธ พลังแห่งศรัทธาที่ราชสำนักยังยอมรับ เมื่อพระมหากษัตริย์พระราชทานความไว้วางพระราชหฤทัยและบันทึกไว้ในพระราชนิพนธ์นั่นหมายถึง หลวงพ่อปานมิใช่เพียงพระผู้ศรัทธาชาวบ้านยกย่อง แต่คือพระผู้ครองใจราชวงศ์ พระองค์ทรงเข้าเฝ้าทอดพระเนตรพิธีกรรมของหลวงพ่อด้วยพระองค์เอง เสือที่กระโจนลงน้ำ ดินเหนียวที่กลายเป็นเหยื่อ และเขี้ยวเสือที่กลับขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ ทั้งหมดล้วนเป็นพยานแห่งปาฏิหาริย์ที่ทรงได้ประจักษ์ด้วยพระเนตร บทหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ไม่มีวันลบเลือน หากกล่าวว่าคนธรรมดาเล่าตำนานพระเกจิยังอาจมีคำถามว่าเกินจริงหรือไม่ แต่เมื่อพระราชายังเล่าเองกับพระหัตถ์ นั่นคือหลักฐานที่แม้กาลเวลาจะผ่านไปก็ไม่อาจลบล้างศรัทธาที่มีต่อพระรูปนี้ได้เลย สรุปตำนานในพระราชนิพนธ์ หลวงพ่อปานคือพระในดวงหทัยแห่งรัชกาลที่ 5 ท่านไม่เพียงธุดงค์บนแผ่นดิน แต่ชื่อเสียงของท่านธุดงค์เข้าไปถึงหน้ากระดาษประวัติศาสตร์ไทย และยังคงมีชีวิตอยู่ในพระราชนิพนธ์ตราบนานเท่านาน ผู้สร้างถนนผู้สร้างศรัทธา เมื่อพระธุดงค์กลายเป็นผู้นำทางเมื่อทางดินกลายเป็นทางใจ ภาพของหลวงพ่อปานในสายตาคนทั่วไปคือ พระเถระผู้ขลัง ผู้เสกเขี้ยวเสือผู้ธุดงค์เคร่งครัดและผู้มีจิตอัศจรรย์เหนือธรรมดา แต่สำหรับชาวคลองด่านและบางเพรียงหลวงพ่อปานเป็นมากกว่านั้น ท่านคือผู้นำพาชาวบ้านออกจากโคลนตม และวางหลักฐานให้ศรัทธาเดินได้จริงบนถนน ศรัทธาที่ไม่ล่องลอยแต่ปูเป็นถนนให้ชุมชน ในสมัยก่อนพื้นที่รอบคลองด่านยังเป็นป่าจากโคลนลึกและทางเดินลำบากโดยเฉพาะในฤดูน้ำหลากชาวบ้านต้องเดินลุยโคลนหรือพายเรือฝ่ากระแสน้ำเพื่อไปวัดไปตลาดหรือส่งลูกหลานไปโรงเรียน หลวงพ่อปานเห็นว่า ธรรมะที่สอนในโบสถ์จะไม่มีความหมาย หากชาวบ้านไม่มีทางเดินมาฟัง ถนนสายแรกสร้างจากแรงคนไม่ใช่เงินหลวง หลวงพ่อปานไม่เคยร้องขอเงินจากรัฐหรือฟ้องไปยังขุนนาง ท่านใช้แรงศรัทธาเป็นทุนและแรงมือชาวบ้านเป็นแรงงาน ถนนจากวัดมงคลโคธาวาสวัดบางเหี้ยไปยังวัดสว่างอารมณ์ ถนนจากวัดไปยังบางเพรียง ถนนอีกสายที่ทอดยาวสู่คลองนางหง และทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านกับตลาดน้ำในยุคนั้น ถนนเหล่านี้ไม่ได้ลาดยางไม่มีรถกลิ้งหิน แต่มีพระเดินนำหน้ามีชาวบ้านตามหลัง ใช้มือถางใช้ไม้ไผ่ใช้ศรัทธาถมลม ถนนคือรูปธรรมของธรรมะ หลวงพ่อปานมักพูดกับศิษย์ว่า ธรรมะที่ไม่มีทางเดินจะไปไม่ถึงใคร การสร้างถนนจึงเป็นกุศลที่เดินได้ ไม่ใช่แค่ทางดินแต่คือทางแห่งปัญญา ให้ชาวบ้านเข้าวัดได้ง่าย ให้พระออกบิณฑบาตสะดวก ให้เด็กเดินไปโรงเรียนปลอดภัย และให้ผู้เฒ่าได้ฟังธรรมแม้ยามแก่เฒ่า รอยเท้าพระไม่ได้เพียงเดินธุดงค์ในป่า แต่เดินธุดงค์ในใจชาวบ้าน หลวงพ่อปานเชื่อว่าการพัฒนาจิตใจต้องมาคู่กับการพัฒนาความเป็นอยู่ เมื่อศรัทธามีทางเดิน ศีลธรรมก็จะไม่ติดหล่ม แม้ท่านจะเป็นพระผู้ธุดงค์ผู้สงบผู้หลีกเร้น แต่ในยามที่ชาวบ้านลำบาก ท่านไม่เคยหันหลัง ท่านเดินนำลุยโคลนกับศิษย์สร้างทางขึ้นมาด้วยตนเอง อุทยานแห่งชาติถนนเหล่านั้นยังอยู่ถึงวันนี้ ปัจจุบันถนนสายที่หลวงพ่อริเริ่ม บางสายกลายเป็นถนนลาดยาง บางสายกลายเป็นเส้นทางรถประจำทาง และบางสายกลายเป็นทางแห่งความทรงจำ ชาวบ้านยังคงเล่าขานว่า ถนนสายนี้หลวงพ่อปานเดินนำ และเส้นทางนั้นยังพาเขาไปสู่ธรรมะแม้เวลาจะผ่านไปกว่า100 ปี สรุป หลวงพ่อปานคือพระผู้ไม่เพียงสร้างเสือมีจิต แต่ยังสร้างทางให้ธรรมมีที่ยืน ท่านสอนธรรมมาด้วยคาถา แต่สร้างศรัทธาด้วยจอบเสียมและสองมือของชาวบ้าน เส้นทางดินที่ท่านถางไว้ จึงยังคงทอดยาวในหัวใจของคนทั้งตำบล นี่แหละผู้สร้างถนนผู้สร้างศรัทธา บั้นปลายของนักบวชผู้รู้ล่วงหน้า เมื่อผู้มีอภิญญารู้ล่วงหน้าเวลาแห่งการดับขันธ์และเลือกจะละโลกอย่างสงบ เมื่อชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านป่าลึกผ่านการธุดงค์ยาวนานกว่า 40 ปี ผ่านทั้งความเงียบและเสียงสาธุการ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย ได้กลายเป็นที่พึ่งของชาวบ้านทั้งในทางโลกและทางธรรม แต่ถึงแม้จะเป็นพระผู้เปี่ยมด้วยบารมีและอภินิหาร ท่านไม่เคยลืมว่า ผู้มีชีวิตย่อมมีวันละจาก และสำหรับหลวงพ่อ การจากไปต้องเงียบงันและสง่างามดังผู้รู้ล่วงหน้า ก่อนวาระสุดท้ายท่านเริ่มถอนตัว ในช่วงปีสุดท้ายของชีวิต แม้ศิษยานุศิษย์และชาวบ้านจะสร้างรูปหล่อขนาดเท่าองค์จริง เพื่อให้ผู้คนกราบไหว้ยามท่านไม่อยู่ แต่หลวงพ่อกลับไม่ยอมเข้าใกล้รูปนั้นอีกเลย หลายคนสงสัย แต่ท่านกล่าวสั้น ว่า เข้าไปไม่ได้ไอ้ดำมันอยู่ขืนเข้าไปมันจะเอาตายคำว่าไอ้ดำนั้นหมายถึงรูปหล่อของท่านเอง เป็นคำพูดที่ฟังคล้ายล้อเล่นในที แต่ในสายตาผู้ที่เข้าใจธรรมลึกซึ้งคำพูดนี้เปรียบดังการลาร่างโดยไม่กล่าวคำลา ปลีกวิเวกสู่พระปฐมเจดีย์ช่วงเวลานั้นหลวงพ่อมักหลีกเร้นไม่ประจำอยู่ที่วัด แต่ชอบไปพำนักที่เขตวิเวกใกล้ พระปฐมเจดีย์ท่านไม่บอกเหตุผลใด เพียงเงียบเดินทางและสวดมนต์เพียงลำพังศิษย์บางคนถามทำไมหลวงพ่อไม่กลับวัด หลวงพ่อยิ้ม แล้วพูดเบา ว่า จะกลับไปทำไมไอ้ดำมันอยู่ วันแห่งการรู้ล่วงหน้า เมื่อถึงวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2453 หลวงพ่อปานนั่งสงบสวดมนต์ตามวัดปฏิบัติปกติ ไม่มีอาการป่วยไม่มีอาการเจ็บ ไม่มีแม้แต่การกล่าวลา แต่ในคืนนั้นเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีหลวงพ่อหลับตาแล้วไม่ตื่นอีกเลยศิษย์ที่พบท่านเป็นคนสุดท้ายเล่าว่า แม้ท่านจากไปแล้วร่างยังนั่งขัดสมาธิ แววตาหลับอย่างเป็นสุข เหมือนหลับในสมาธิระดับลึกที่สุด พระราชทานเพลิงศรัทธาหลั่งไหล พิธีพระราชทานเพลิงศพจัดขึ้นในวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2454 ผู้คนหลั่งไหลจากทั่วสารทิศ ทั้งชาวบ้านข้าราชการและพระเถระผู้ใหญ่ แม้เวลาจะล่วงเลยหลายเดือน แต่สังขารของท่านยังไม่เน่าเปื่อยอย่างปกติ หลายคนเชื่อว่า เพราะจิตของหลวงพ่อดับสนิทด้วยฌานไม่ติดโลกไม่อะไรแม้แต่ร่างตนเอง ปริศนาที่ไม่ต้องการคำตอบ เหตุใดหลวงพ่อจึงไม่กลับเข้าวัด เหตุใดจึงหลีกเลี่ยงรูปหล่อของตนเอง บางคนบอกว่า เพราะท่านรู้ล่วงหน้า บางคนเชื่อว่า ท่านเตรียมจิตสู่การเข้าสู่นิพพานโดยปราศจากกิเลสแม้เศษเสี้ยวสุดท้าย แต่ไม่ว่าเหตุผลจะคืออะไร หลวงพ่อปานได้สอนคำสุดท้ายผ่านการกระทำ คือตายอย่างสงบคือการสอนธรรมขั้นสูงสุด สรุปบั้นปลายผู้รู้ล่วงหน้า ท่านไม่กล่าวคำลาแต่ทุกคนรู้ว่าท่านไป ไม่ใช่แค่การละสังขาร แต่คือการหลุดพ้นด้วยสติอันบริบูรณ์ และจากวันนั้นศรัทธาในองค์หลวงพ่อ ก็ไม่เคยจางหายไปแม้แต่น้อย เพราะท่านจากไปอย่างผู้ที่รู้อยู่ก่อนแล้ว มรดกที่ยังมีชีวิต แม้ร่างท่านดับสูญแต่มรดกธรรมมรดิตและมรดกศรัทธายังคงมีลมหายใจ หลายคนอาจเข้าใจว่ามรดกคือทรัพย์สินทองคำหรือวัตถุแห่งความมั่งคั่งที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น แต่ในกรณีของหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยมรดกของท่าน คือชีวิตที่ยังเต้นอยู่ในหัวใจของผู้ศรัทธา ไม่ใช่เพียงของตกทอดหากแต่เป็นคุณค่าทางจิตวิญญาณที่ส่งต่อกันไม่รู้จบ เขี้ยวเสือไม่ใช่แค่ของขลังแต่คือครูสอนใจ ของขลังที่หลวงพ่อปลุกเสกไม่ได้โด่งดังเพียงเพราะอภินิหาร แต่เพราะเขี้ยวเสือนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังใจและการไม่ยอมแพ้ เมื่อใครได้ครอบครองมักรู้สึกมั่นใจ กล้าหาญ ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์หากแต่คือแรงแห่งศรัทธาที่สืบทอดมาจากใจหลวงพ่อ แม้วันนี้ท่านไม่อยู่แล้ว แต่เขี้ยวเสือยังคงคำรามในหัวใจผู้ศรัทธา ยังคงถูกค้นหาบูชาและเล่าขาน เสมือนว่าท่านยังอยู่ใกล้ไม่เคยจากไปเลยแม้แต่วินาทีเดียว วัดมงคลโคธาวาสวัดที่ยังมีปาน อยู่ แม้ชื่อวัดบางเหี้ยจะเปลี่ยนเป็นวัดมงคลโคธาวาส แต่วิญญาณของหลวงพ่อยังคงดำรงอยู่ในทุกต้นไม้ทุกใบหญ้าทุกหยดน้ำมนต์ที่หน้ารูปหล่อ กุฏิของท่านซึ่งยังตั้งตระหง่านเป็นศูนย์รวมศรัทธา ผู้คนยังคงมาขอน้ำมนต์ปิดทองคำเปลวบนหน้าผากท่าน เพราะเชื่อว่า อาการเจ็บป่วยบางอย่างยารักษาไม่ได้ต้องอาศัยศรัทธา ลูกศิษย์ลูกหลานผู้สืบวิถีธรรมและทางโลก มรดกของหลวงพ่อไม่ได้หยุดที่วัดหรือของขลัง แต่ยังแผ่ซ่านไปถึงการสร้างถนนสร้างวัดปฏิบัติและสร้างคน หลายหมู่บ้านหลายตำบลในสมุทรปราการ ยังใช้เส้นทางที่ท่านริเริ่มสร้าง และยังสวดมนต์บทที่หลวงพ่อฝึกไว้จนกลายเป็นวัตรประจำวัน ลูกหลานตระกูล หนูเทพที่สืบเชื้อสาย ยังคงน้อมนำคุณธรรมของหลวงพ่อไว้ในหัวใจ มีทั้งนักวิชาการครูข้าราชการและชาวบ้านธรรมดา ที่ใช้ปณิธานของหลวงพ่อเป็นเข็มทิศชีวิต ตำนานที่ไม่เคยจบเพราะยังถูกเล่า มรดกของหลวงพ่อยังเขียนอยู่ในหน้าเว็บไซต์ ยังถ่ายทอดในหนังสือในพระราชนิพนธ์ ยังเล่าผ่านเสียงของยายเท่าหน้าวัด และถูกพิมพ์ซ้ำในใจของทุกคนที่ศรัทธา หลวงพ่อไม่ได้ทิ้งแค่รูปหล่อ แต่ท่านปั้นความดีไว้ในใจคน จนกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันตาย สรุป มรดกของหลวงพ่อปานไม่ได้ถูกเก็บในตู้โชว์หาก แต่ยังเต้นอยู่ในจิตวิญญาณของแผ่นดินไทย ศรัทธาของท่านยังทำหน้าที่หล่อเลี้ยงศีลธรรม และคอยเตือนใจผู้คนว่า ความดีที่แท้จริงไม่ตายแม้ผู้ทำจะจากไปนานเพียงใด